อ่ะล่าสุดหัว
รู้จักเส้นอยู่ตัว
อิหยัง <laughs> หัว
อ้ายเคยถามรู้จักเส้นอยู่ตัว
ให้ให้นวดให้นวดไม่ให้บาย เว้ย
ภาษาเส้นแต่เอ็นยังรู้จัก มุกตลกเด้อ
อารมณ์ดีเนาะ เอาเอา
เอายายสีตานี่ก็ได้ นวดเส้น บ่ได้
บีบกดไหมล่ะ
กดเอาวะ
เออบีบกดบีบเด้อ
เออ เออ
ถือบ่
เออถือถือไม่แห้ง
ถืออยู่ติพ่อใหญ่
อืม
<laughs> ค่าจ้างเศร้าบาท
อัน
นวดดีให้สี่สิบเลย
เออโอ้
ให้นวดดีนวดโดนได้ล่ะ
ดีๆถึกเส้นว่าซั่น
เออถือถือถือ
อ่ะบ่ถึกสิได้มิวติว่า
เกี่ยวกัน
บ่เกี่ยวกันดอก
เออ เออเก่งกัน
เออเออ
อันนี้เขาเอิ้นว่าหยัง
ทีน
โอ้ย
เอามายัง
ถอนแขว
<laughs> ถอนแขวไว้
ว่าก็ถอนให้ข่อยนะพ่อใหญ่ฮะ ละกำฟ้า
กำไฟ
ขี่กาเงาะป่าบ้าใบ บ่คุณครูรจนาเนาะ
คุณครูรจนาโน ย่างไปใส่บัดไหน
หากินแล้วเสาเฮียนละคนแม่มึงอื้อ
เออ <laughs> เอาลองมันจบ โอ้ยว่าหัวอีหยัง
อย่า จุ่ม
บอกอาการบอกอาการคุณหมอมาสิ
ลง ว่า
อันหัวผู้เดียวน่ะมันหยัง
ก่อนมาใครเครียด
<laughs> ถอนปากจักโมงกันนี่
อย่าไปซีเรียสขี้เกียจ
น้ำหนักลงที่ปลายมือ
ครับผม
เออกดเออกด
อืม
เออเออ
บอก
เออ
เจอเจิดนี
ใส่แห้งนิ้วโป้งอะไร
หากของนี่อยู่คนละกำฟ้า
ฮักเฮานี่
ขี่ขาเงาะป่าบ้าใบ บ่คุณครูรจนาโน
ใจประสงค์มัก แม่งอีก
พิมเจอเจิดนี้หากห้องนี่อยู่คนละกำฟ้าขี่กาเงาะป่าบ้าใบบ่คุณครูรจนาน้อย <laughs> เมียวพี่จุ๋ม
สี่โมงแล้ว
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
กูบ่เห็นหูมีหัวไก่กูเห็นบ่เห็นหูบ่ได้บ่แม่
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
คนเรายากน้องพูดน้องไฟก็น้องก็น้อง
พ่อใหญ่ สี่โมงแล้ว
แล้ว
สี่โมงแล้วครับ
ที่ทำให้
พ่อใหญ่
มาอย่างไป
แล้วมันนอนหลับ
อืมอุตสาหะ
ฝันมานอนหลับ
อุตสาหะ
เมืองนึงบักม่วงเจ้ามากนะมันบาดเงินคางเงินคนนอนแบบคุณโน้ตถึงคำ
มึงร้านมึงนาปุ่นยะ
ฮะ
เดียว
มึงร้านนะมึงนาปุ่น
เพราะว่ามันบักม่วงแข็งอันก็คือมาย้ำไง
ฮึ
เอ้ย
แล้วตาเบิ่งข้างในก็กินได้เอามากินแค่
เอ้ยแล้วมันจะได้ ทิปได้เติบตัวเมื่ออะไรเนี่ยมาเด้อ
ร้านก็เสือเสวยนะ
อ่ะคนเก๊ขี้หลังอยู่จะฟ้ายังบ่หลอนอ้าย
มันบีบมาอะไรเรื่องนี้
ก็มาก็มันเดินนะ
พ่อใหญ่เก๊ขี้หลังอยู่กันยังบ่หลอนอยู่พ่อใหญ่
มันบีบมาอะไรเนี่ย
พ่อใหญ่น้ำลายเฮีย เสียลูก
จ่ายค่าหยัง
เอาเอาเอานี่
เจ้าเสียน้ำลายนะพ่อใหญ่
จ่ายค่าหยัง
นี่ค่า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 นวด
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็ค่านวดทิปพิเศษให้
ขอบคุณครับ
เบ
อืมอืม
ย
ขอบคุณครับ
จำนั่นแหละให้ไลฟ์บ่ได้
หลายเดี๋ยวว่า
ให้ไลฟ์บ่นั้นบ่ได้
อะไรไม่ได้มันจะไปโกงเหล่าขาวว้าย
อืม
เออเออมึงไปโกงเนี่ย
บ่เคยเสียดอกอิหยัง
อย่าเผลอได้เสียลูกเจ้าหน่อย
อืมให้ไลฟ์ก็น่าก็กินกาแฟหลาย
คนรักเด้พี่จุ๋ม
อืมล่าสุดสิลักของเสือมา
แต่ปานนั้นเอื้อยมึงได้เก็บซองกาแฟอยู่บ่ขึ้นไป
บ่แม่นคนมักอันเสียละ
มักให้จมจ้ะ
ไม่พี่จุ๋มคนมักเสียอะไรนี่
อย่า